อำเภอวิเชียรบุรี อัญมณีแห่งความสุขของผู้อยู่และผู้มาเยือน อำเภอวิเชียรบุรี แต่เดิมชื่อว่าเมืองท่าโรง ในสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองวิเชียรบุรี ต่อมาในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงยกฐานะเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอท่าโรง จนกระทั่งเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จึงได้กลับมาใช้ชื่ออำเภอวิเชียรบุรีจนถึงปัจจุบัน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีบวงสรวง ดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ บริเวณบ้านสนามบิน หมู่ที่ สิบหก ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย โดยมีประวัติว่าเมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระมหาอุปราช ครองเมืองพิษณุโลก เมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้เสด็จกรีธาทัพมาปราบกบฏพญาละแวก โดยมีพระยาศรีธรรมรัตน์ เจ้าเมืองวิเชียรบุรี และพญาชัยบาดาล เจ้าเมืองชัยบาดาล ในอดีต เป็นทัพหน้า ครั้นชนะศึก เสร็จจากการรบ จึงได้ส่งเสด็จยั้งทัพ ณ เมืองวิเชียรบุรี เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมี ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นายบุญยรงค์ นิลวงศ์ นายอำเภอวิเชียรบุรีในขณะนั้น พร้อมด้วยข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน ชาวอำเภอวิเชียรบุรี ได้ร่วมใจกันสร้างศาลประดิษฐานพระบรมรูป สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ ประกอบพิธีเปิดศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก และนับตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา ชาวอำเภอวิเชียรบุรี จึงได้จัดงานพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ของเดือนมกราคม เป็นประจำทุกปี ณ บริเวณที่ตั้งศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวิเชียรบุรี อำเภอวิเชียรบุรี ตั้งอยู่ตอนใต้ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ ทางทิศใต้ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร ทางทิศเหนือ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเล ห หกสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ เมตร มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หมู่บ้าน ประกอบไปด้วย ตำบลท่าโรง ตำบลสะประดู่ ตำบลสามแยก ตำบลโคกปรง ตำบลน้ำร้อน ตำบลเบาะรัง ตำบลพุเตย ตำบลพุขาม ตำบลภูน้ำหยด ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ ตำบลบึงกระจับ ตำบลวังใหญ่ ตำบลยางสาว และตำบลทรัพย์น้อย มีจำนวนประชากรราว หนึ่งแสนสามหมื่น คนเศษ มีอาณาเขตติดต่อ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ และอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอหนองบัวแดง และอำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ ลักษณะภูมิอากาศ ในช่วงฤดูร้อนจะร้อนจัด และในช่วงฤดูหนาวจะหนาวจัด สามารถแบ่งฤดูกาลได้สามฤดูดังนี้ ฤดูร้อน ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม จะร้อนจัดในเดือนเมษายน ฤดูฝน ระหว่างเดือนมิถุนายน ถึงเดือนตุลาคม จะมีฝนตกชุกในเดือนกรกฎาคม ฤดูหนาว ระหว่างเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนกุมภาพันธ์ จะมีอากาศหนาวจัดในเดือนมกราคม ด้านการปกครอง แบ่งพื้นที่การปกครองย่อยออกเป็น สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หมู่บ้าน มีเทศบาลเมืองหนึ่งแห่ง เทศบาลตำบลหนึ่งแห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล สิบสี่ แห่ง พื้นที่สถานะทางเศรษฐกิจแยกประเภทได้ดังนี้ หนึ่ง พื้นที่สปก.สำหรับที่อยู่อาศัย หกพันแปดร้อยแปดสิบหก ไร่ สอง พื้นที่สปก.สำหรับเกษตรกรรม สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสาม ไร่ สาม พื้นที่นสสามก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ไร่ สี่ พื้นที่นสสาม สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง ไร่ ห้า พื้นที่สาธารณประโยชน์ สี่พันหกร้อยหกสิบแปด ไร่ หก พื้นที่โฉนด สองแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ไร่ และพื้นที่ป่าไม้ สองแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไร่ ประชากรในพื้นที่ร้อยละเก้าสิบห้า ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ การทำนา ทำไร่ ทำสวน โดยอาศัยน้ำจากแม่น้ำป่าสัก และแหล่งน้ำธรรมชาติ ในการทำการเพาะปลูกต่างๆ ส่วนที่เหลือประกอบอาชีพอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม รับจ้าง และอื่นๆ มีวัฒนธรรมที่หลากหลายที่แสดงออกมาทางด้านประเพณีพื้นถิ่น อาทิ งานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลพุเตย จัดขึ้นในราวเดือนพฤษภาคมของทุกปี งานประเพณีอุ้มพระสรงน้ำ อำเภอวิเชียรบุรี จัดขึ้นในช่วงวันศาสตร์ไทยของทุกปี งานประเพณีสงกรานต์อำเภอวิเชียรบุรี งานประเพณีบุญข้าวจี่ มีสินค้าโอท็อปและกลุ่มพัฒนาอาชีพต่างๆที่น่าสนใจ อาทิ กลุ่มทำไก่ย่างวิเชียรบุรี ตำบลสระประดู่ กลุ่มทำน้ำพริกเผา ตำบลภูน้ำหยด กลุ่มเกษตรทอผ้า ตำบลพุเตย มีสถานที่ท่องเที่ยว แหล่งพักผ่อนหย่อนใจ และวัดวาอารามที่น่าสนใจมากมาย อาทิ บ่อน้ำพุร้อนตำบลพุขาม เป็นน้ำพุร้อนที่มีตามธรรมชาติ ค้นพบจากการขออนุญาตขุดบ่อบาดาลของประชาชนในพื้นที่ มีแร่ธาตุสำคัญต่างๆ สามารถแช่น้ำเพื่อผ่อนคลายร่างกายได้ สวนสาธารณะพุร้อนตำบลพุเตย ตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ระหว่างทางจากอำเภอศรีเทพไปอำเภอวิเชียรบุรี เป็นสวนสาธารณะขนาดเล็ก ภายในมีบ่อน้ำแร่ มีพุเตยสปา ดำเนินการโดยเทศบาลตำบลพุเตย แบ่งห้องเป็นสัดส่วน ให้บริการสปา แช่น้ำแร่ร้อน แก่นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวิเชียรบุรี ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบหก ตำบลท่าโรง เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระเอกาทศรส พระพี่นางสุพรรณกัลยา รูปหล่อพระศรีธรรมรัตน์ ทุกวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม จะมีพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นประจำทุกปี น้ำตกเสาหิน อันซีนวิเชียรบุรี เป็นน้ำตกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ท่ามกลางเสาหินภูเขาไฟ รูปหกเหลี่ยม เป็นเขตรอยต่อในสองตำบล คือ ตำบลท่าโรง และตำบลยางสาว สุสานหอยล้านปี ตำบลโคกรง เป็นแหล่งหอยน้ำจืดในอดีตกาลเมื่อ สิบสาม ล้านปีก่อน เมื่อน้ำในบึงแห้งลง หอยจึงตายทับถมกันบนชั้นหินบะซอลต์ แล้วถูกเชื่อมประสานกันเป็นแผ่น จนเห็นเป็นกองหินที่กระจายทั่วพื้นที่ บ่อน้ำเดือด หรือบ่อน้ำผุด ตำบลโคกรง เป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดอยู่ในหินปูน มีความพิเศษ คือ เมื่อมีเสียงดังเกิดขึ้น ก็จะมีฟองน้ำผุดขึ้นมาตามเสียงนั้น คล้ายกับฟองน้ำที่เดือดผุดขึ้นมา วัดป่าเรไรทอง ตำบลท่าโรง สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันสามร้อยสี่สิบ ปัจจุบันเป็นวัดที่มีโบราณสถานและสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่า วัดประชานิมิตร ตำบลท่าโรง เดิมชื่อวัดหนองสองห้อง เพราะมีสระน้ำสองสระ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าขุดตั้งแต่เมื่อใด สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ปัจจุบันมีพระครูอดุลพัชราภรณ์ หลวงปู่อัมคาทาวโร หรือหลวงพ่อใหญ่ พระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่มีศิษยานุศิษย์มากมายทั่วประเทศเป็นเจ้าอาวาส วัดวิเชียรบำรุง ตำบลท่าโรง เดิมมีชื่อว่าวัดท่าน้ำ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นวัดที่ประดิษฐานองค์พระพุทธมิ่งมงคลศรีวิเชียรบุรี พระพุทธรูปสมัยล้านช้าง ปางมารวิชัย ที่จะนำมาประกอบพิธีอุ้มพระสงฆ์น้ำ อำเภอวิเชียรบุรี เป็นประจำทุกปี และองค์พระนอนสีทององค์ใหญ่ นามว่าพระพุทธไสยาสน์วิเชียรบุรี ศรีรัตนมิ่งมงคล โครงการฝายห้วยเล็ง ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานกระแสพระราชดำรัส ให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา พิจารณาแนวทางให้ความช่วยเหลือราษฎร ตำบลโคกปรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์ให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาได้มีหนังสือเรียนอธิบดีกรมชลประทาน และผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่สิบ เข้าร่วมประชุมพิจารณาแนวทางให้ความช่วยเหลือราษฎรบ้านโคกปรง โดยเน้นงานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำเป็นหลัก และขอให้กรมชลประทานพิจารณาจัดหาแหล่งน้ำอื่นที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของราษฎรในพื้นที่ ในระยะ หนึ่งถึงสาม ปีก่อนที่อ่างเก็บน้ำห้วยเล็ง พร้อมระบบส่งน้ำจะดำเนินงานก่อสร้างแล้วเสร็จ กรมชลประทานได้สนองพระราชดำริ โดยจัดทำรายงานโครงการจัดหาน้ำสนับสนุนพื้นที่ตำบลโคกปรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมีงานพัฒนาแหล่งน้ำที่จะต้องเร่งรัดดำเนินการ รวม ห้า โครงการ ในจำนวนนี้มีงานก่อสร้างโครงการฝายห้วยเล็งรวมอยู่ด้วย และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการให้ความช่วยเหลือราษฎรตำบลโคกปรง เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยบริเวณที่ก่อสร้างฝายกั้นน้ำห้วยเล็ง อยู่ที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลโคกปรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ภารกิจหน้าที่ของอำเภอวิเชียรบุรีนั้น ได้ดำเนินการโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ ลดค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้าและน้ำมัน จัดระเบียบสังคม แก้ไขปัญหายาเสพติด ให้บริการประชาชนแบบเบ็ดเสร็จ เพื่อความสะดวก เรียบร้อยของบ้านเมือง และเพื่อความสุขของประชาชน อำเภอวิเชียรบุรี โดยมีการประเมินเกณฑ์พื้นฐานจำนวน แปด ข้อ ดังนี้ หนึ่ง ที่อยู่อาศัยต้องมีความมั่นคงแข็งแรง มีส้วมที่ถูกสุขลักษณะ สอง มีความมั่นคงทางอาหาร ปลูกผักกินเอง และแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน สาม มีความสะอาด จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน มีคัดแยกขยะต้นทาง ร่วมมือกับหมู่บ้าน หรือชุมชนในการจัดการขยะ สี่ มีความสามัคคี เพื่อดูแลช่วยเหลือ พึ่งพาอาศัยกัน ห้า มีความร่วมมือ มีจิตอาสา มีการพบปะกันเป็นประจำ ในระดับคุ้มบ้าน หย่อมบ้าน มีคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อร่วมพูดคุย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผลประโยชน์ หก มีการปฏิบัติศาสนกิจ ประเพณี และวัฒนธรรม เช่น ทำบุญตักบาตร เข้าวัด ในวันสำคัญทางศาสนา มีการร่วมกิจกรรมในงานประเพณีต่างๆ ที่หมู่บ้านหรือชุมชนจัดขึ้น เจ็ด มีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ช่วยเหลือคนในชุมชนให้ห่างไกลยาเสพติด มีไฟฟ้าส่องสว่างเพียงพอ มีถนนภายในหมู่บ้านหรือชุมชนที่สามารถใช้เดินทางสัญจรได้โดยสะดวก มีการป้องกันและลดอุบัติเหตุบริเวณจุดเสี่ยงของหมู่บ้านหรือชุมชน มีการป้องกันและลดความเสี่ยงการเกิดอาชญากรรมในหมู่บ้าน ประชาชนสามารถดูแลซึ่งกันและกันได้ แปด มีการสรุปผลการดำเนินงานหรือกิจกรรมที่หมู่บ้านชุมชนร่วมกันพูดคุย ร่วมคิด และร่วมทำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนอย่างยั่งยืน โดยอำเภอวิเชียรบุรีได้เข้าร่วมบูรณาการโครงการร่วมกับองค์กรและหน่วยงานในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ ทั้งหน่วยงานรัฐ ภาคเอกชน องค์กรอิสระต่างๆ เพื่อดูแลและสร้างความมั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืนให้กับประชาชน และให้ประชาชนได้มีความสามารถในการพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต